สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โลกโซเชียลไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ ประธานชวนช่วยแม่บ้านถูพื้นสภา โดนทัวร์กระหน่ำ สร้างภาพคนระดับประธานสภาผู้แทนราษฎร ลงมาช่วยแม่บ้านทำความสะอาด เป็นเรื่องที่ควรจะได้รับแต่เสียงชื่นชม เพราะนั่นแสดงถึงการเข้าถึงประชาชนทุกหมู่เหล่า ไม่ถือเนื้อถือตัวแม้ตนเองจะมีตำแหน่งใหญ่โต เป็นถึงประมุขฝ่ายนิติบัญญัติในสามอำนาจสูงสุดของประเทศ แต่ทว่าภาพที่ท่านประธานชวนหลีกภัย ลงมือใช้ไม้ถูพื้น และผ้าขี้ริ้ว ช่วยแม่บ้านทำความสะอาดรัฐสภา กลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบกันอื้ออึง อันที่จริง ภาพอดีตนายกสองสมัย ถูพื้นสภา ถูกโพสต์ครั้งแรกในเพจตำรวจรัฐสภา เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมข้อความบอกว่า ระหว่างที่นายชวนหลีกภัย ประธานสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร นำคณะตรวจดูความพร้อม สำหรับงานพิธีตั้งศาลพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระภูมิชัยมงคลและศาลตายายประจำรัฐสภา เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น นายชวนหลีกภัยได้ตัดสินใจขอเช็ดเอง โดยนำไม้ถูพื้นและผ้าขี้ริ้วของแม่บ้านมาทำความสะอาดด้วยตัวเอง ท่ามกลางกลุ่มข้าราชการ ตำรวจรัฐสภา แม่บ้านพ่อบ้านที่ยืนอยู่แถวนั้นต่างให้กำลังใจจนได้รับคำชื่นชมในความเป็นกันเองและไม่ถือตัวพร้อมตบท้ายว่าท่านคือแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดี และสมกับเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติจะว่าไปคอมเมนต์ในใต้ภาพเพจตำรวจรัฐสภา ส่วนใหญ่ออกมาชื่นชมต่อตัวท่านชวนทั้งสิ้น รวมทั้งเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ได้ถือโอกาสเอาโพสต์ในเพจตัวเอง เพื่ออวยอดีตหัวหน้าพรรคด้วยข้อความว่าภาพของนายชวนในการทำความสะอาดพื้นอาคารรัฐสภา นับเป็นภาพที่สร้างความประทับใจของผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่ได้เห็นภาพนายชวนที่เป็นนักการเมืองติดดิน สมถะใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ถือตัวเป็นกันเองกับทุกคน นับเป็นนักการเมืองที่เป็นแบบอย่างให้กับนักการเมืองรุ่นหลังได้ ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต เชื่อมั่นในระบบรัฐสภา และเคารพกฎหมายของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อข่าวนี้ไปปรากฏในเพจข่าวสด กลายเป็นหนังคนละม้วน เมื่อแอดมินพาดหัวข่าวแบบล่อเป้าว่า ตะลึงทั้งประเทศ ประธานรัฐสภา ถูพื้นเองช่วยแม่บ้าน ติดดิน สมถะ เรียบง่าย ซึ่งทำให้บรรดาลูกเพจเข้ามากลดา เหน็บแนม เสียดสีด้วยข้อความต่างๆนานา อาทิทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็พอแล้ว ไม่ต้องแย่งหน้าที่แม่บ้านมาทำก็ได้ สร้างภาพแบบนี้มันตลก ไปทำหน้าที่ตัวเองเถอะ เงินเดือนจากภาษี ตำแหน่งสสไม่ใช่แม่บ้าน ทำให้คุ้มเงินเดือนหน่อย ถ้ายังกินเงินเดือนจากภาษีประชาชน แล้วเอาเวลาที่มีค่าในการคิดบริหารบ้านเมือง แก้ไขปัญหา และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า มาสร้างภาพกวาดพื้นแบบนี้ ออกไปเป็นพนักงานทำความสะอาดค่ะ กวาดพื้นใครก็กวาดได้ แต่รบกวนเอาเวลา ห้า นาที สิบ นาที ไปคิดการงานอย่างอื่น ให้สมกับเงินเดือนที่ได้รับด้วยค่ะ แค่ถูพื้นอวยขนาดนี้ แม่บ้านไม่เป็นวีรบุรุษแล้วหรอ แล้วก็ให้แม่บ้านนั่งเป็นประธานในสภาแทน ถ้าทุกคนทำหน้าที่อื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ตัวเองได้ดี แต่หน้าที่หลักของตนเองกลับไม่ดีดังที่หวัง นั่นคือความล้มเหลวอย่างหนึ่งในการทำงาน ทำอย่างอื่นเถอะ เช่น ตรวจสอบสสที่หนีประชุม แล้วทำสภาล่ม ช่วยบอกทีใครบ้าง พอสรุปได้ว่าความเห็นส่วนใหญ่เป็นไปในทางตำหนิท่านชวนว่าปัญหาสำคัญกว่าอย่างเรื่องสภาล่ม สสโดดประชุมไม่ไปแก้กลับมาช่วยแม่บ้านถูพื้นเพื่อสร้างภาพ แต่เอาเข้าจริง ถ้าใครรู้จักท่านชวนดี ก็จะรู้ว่าเป็นคนติดดิน สมถะมานานแล้ว ตั้งแต่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็นั่งรถออสตินมินิคันเล็กๆ มาจอดที่สภา ท่ามกลางรถหรูหราราคาแพงของสสผู้ทรงเกียรติท่านอื่น หรือตอนเป็นนายกทั้งสองสมัย ก็อยู่บ้านพักหลังเก่าในซอยหมอเหลงหรือเมื่อเร็วๆนี้หลังจากรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนสมัยที่สองแล้ว เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ก็มีคลิปท่านชวนนั่งรถไฟจากกรุงเทพร่วมกับชาวบ้านประชาชนตาดำๆไปลงพัทลุงเพื่อนั่งรถต่อไปจังหวัดตรัง ดังนั้นการที่ท่านชวนหยิบไม้ม็อบถูพื้นสภาช่วยแม่บ้าน หลายคนอาจมองว่าเป็นการสร้างภาพ แต่คอการเมืองรุ่นเก่าจะรู้ดีว่าท่านเป็นของท่านอย่างนี้มานานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ